โอ้แม่ไอซ์มาครับทุกคน แม่ไอซ์มาเป็นกำลังใจให้ลูกนะลูกสาวนะฮะโอ้นะกับย่านี นะครับ แม่ไอซ์มาครับแม่ไอซ์มา แม่ไอซ์มาโอ้แม่ไอซ์มาในชุดสีส้มนะฮะกับย่านีอยู่ด้านโน้นเนาะ
มันตกนะเมื่อคืนนี้ตกเนาะ
นะครับ
พอต้นข้าวเลิกแล้วไม่ตก
แม่ไอซ์กับย่านีมานะครับ
ใช่สวยนี่ ตัวจริง ตัวจริงไม่สวย
นี่ฮะแม่ไอซ์นะครับแม่ของน้องต้นข้าวครับ
โอ้โห สวยที่เดินอะผิวพรรณดีแล้วนิสัยดีนะ
อ๋อย่านีไม่สบายอ๋อนะครับผมครับแม่ไอซ์ใช่ครับแม่ไอซ์
เอาอาหารมาเลี้ยงบ้างหรืออะไร
นะฮะ นี่ครับแม่ไอซ์มา แล้วก็จับภาพบรรยากาศงานนะครับให้ทุกคนดูกัน แม่ไอซ์มานะครับ ที่งานเนาะ นี่ครับ อ๋อแม่ไอซ์มา เอาทีมงานทุกคนเดินทางมาถึงแล้ว ทีมงานทุกคนเดินทางมาถึงแล้วนะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนดูกัน ถึงกี่โมงแล้วเนี่ย เที่ยงครึ่งแล้ว เอาอีกครึ่งชั่วโมงน้องขึ้นเวที อ๋อเห็นบอกว่าขึ้นก่อน นะกำลังจะขึ้นเวทีเลยครับเพราะว่ากลัวฝนตกนะฮะ น้องก็จะขึ้นเวทีเลยนะฮะ จะเลยกำหนดการจากปกติบ่ายโมงเป็นเที่ยงครึ่งเห็นว่าอย่างนั้น นี่ครับก็รอ นี่คือบรรยากาศวัดด่านมะขามเตี้ย
พี่น้องจ๋า ตอนนี้น้องต้นข้าวเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับ ก็บุญราคาใจครับตัวละ50 บาท นะครับขอเชิญนะครับยังมีที่ว่างเยอะเลยนะครับ ทางนี้ยังว่างอีกหลายหลายที่นั่งเลยนะครับ ใครจะซื้อพวงมาลัยรีบซื้อก่อนเลยนะครับ เรียนเชิญครับท่านที่ยืนอยู่รอบนอกนะครับ เดี๋ยวเสร็จจาก บนศาลานะครับทอดกฐินเสร็จแล้วนะครับก็จะ ได้ชมน้องต้นข้าวนะครับ
อ่ะย่านีมาถึงแล้วนะฮะ
เก้าอี้ที่มีเจ้าของคือวางของไว้บนเก้าอี้นะครับแสดงว่าเขามีเจ้าของแล้วนะครับ
อ๋อมาดูต้นข้าว
ก็ อย่าไปนั่ง ทับที่เขานะครับ เขาอาจจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือทำธุระข้างนอกนะครับ ท่านที่มาข้างหลังตอนนี้ข้างหน้าเต็มหมดแล้วนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเวที ด่านมะขามเตี้ยนะฮะเมื่อกี้เราเห็นแม่ไอแล้วก็เมื่อกี้ทีมงานน้องต้นข้าวก็เดินทางมาถึงแล้ว เดี๋ยวรอชมบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้นะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรรอติดตามโอ้แต่วันนี้คนเริ่มเต็มแล้วตอนนี้เริ่มเต็มหน้าเวทีแล้วนะฮะ นี่ครับทุกคนครับบรรยากาศ ผู้คนมาเยอะเลยนะฮะ อ๋อ อ่ะนี่ก็เป็นทีมงานน้องต้นข้าวนะครับ นี่ มาแล้วนะครับ นี่ เอาบรรยากาศวันนี้ผู้คนเดินทางมาเยอะมากร่วมงานกฐินเนาะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นกฐินที่โอ้มีผู้ใจบุญมาร่วมทำบุญ บัตรราคา50 คะแนนนะครับ1โต๊ะนะครับมาก่อนนั่งก่อนมาหลังนั่งหลังนะครับประมาณนั้น นี่นะครับก็มีแต่ผู้ใจบุญมา ร่วมงานกัน อ่ะรู้สึกว่าแม่ไอจะแม่ไอดูแม่ไอ
อ้าวจะดูแม่ต้นข้าวเข้าไปได้หรอ
ดูแม่ไอ
แม่ต้นข้าว
แม่ไอมาหาลูกสาว
ที่เดินมานี้แหละมันได้แบบ หมาไอ้อะ
แม่ไอมาหาลูกสาวนะครับ
นู่นน่ะ ให้รู้ว่าเนี่ย
นี่ไปหาลูกสาวที่รถนะครับ แม่ต้นข้าวมานะ
เอาละครับตอนนี้นะครับท่านที่อยู่รอบนอกนะครับ แฟนคลับ FC น้องต้นข้าวนะครับ อยากจะมานั่งชมข้างในนะครับขอเชิญนะครับ ค่าเก้าอี้นั้นเป็นราคาใจครับราคาบุญนะครับอย่าคิดว่า50 บาททำไมแพงจังนะครับคิดว่าเรามาร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วกันนะครับร่วมทอดกฐินกับทางวัดแต่มะขามเตี้ยของเรานะครับ ขอเชิญครับท่านที่อยู่ข้างนอกนะครับเข้ามานั่งชมด้านในเลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่เดียวนะครับเราได้พบกับน้องต้นข้าวแน่นอนเลยนะครับตอนนี้ น้องต้นข้าวเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ให้ทางด้านพิธีทอดกฐินบนศาลาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนั่งโอ้ฝนขึ้นมาแล้วครับทุกคนมาลุ้นกันว่าฝนจะตกไหมเนี่ย <laughs> ไม่อยากให้ตกนะ เพราะว่าวันนี้ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศที่งานกฐินที่วัดด่านมะขามเตี้ยเนาะ
พ่อพ่อแม่แม่นะครับแฟนคลับ FC น้องต้นข้าว นะครับรักน้องต้นข้าวนะเรามี เสื้อนะครับ น้องต้นข้าวนะครับแล้วก็หมวกนะครับเสื้อตัวละ350นะครับ และหมวกอันเท่าไหร่ครับ หมวก250นะครับ ข้างเวทีนะครับใครสนใจเดี๋ยวทีมงาน ถ้าลุกมาผมว่าคงจะ วุ่นวายแน่นอน ใครจะเอายกมือเดี๋ยวทีมงานจะเดินไปบริการ นะครับ เสื้อ350หมวก250
มีเสื้อมีหมวกบริการด้วยนะฮะของพระน้อย นี่ครับบรรยากาศวันนี้ครับวัดด่านมะขามเตี้ย นี่ เก็บภาพบรรยากาศนะครับแม่ไอ้วันนี้มาหาลูกสาวที่วัดด่านมะขามเตี้ยครับมาเป็นกำลังใจให้ลูกสาวนะเพราะว่าเป็นงานกลางวันเป็นวันอาทิตย์ด้วย
กำลังเช็ค sound เช็คเสียงครับ
ครูหม่อนกำลังเช็คเสียงนะครับ ครูหม่อนกำลังเช็คเสียงนะครับตอนนี้ นี่กำลังเช็คเสียงอยู่นะครับ โอ้ในบุญก็เต็มไปด้วยบรรยากาศอิ่มบุญอิ่มใจนะฮะ